สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านก็อยู่กับผมพลพันทิพย์การาดที่ช่อง Pon TripleP อีกครั้งหนึ่งครับ ในวันนี้ทางนิสสันได้มีการเปิดตัวรถสปอร์ตคูเป้ต่อยอดตำนานอย่าง Fairlady Z นั่นก็คือ All New Nissan Z ตัวล่าสุดเลย โดยในวันนี้ครับมันได้ถูกเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ USA ที่นิวยอร์กสำหรับใบหน้าค่าตาของมันครับ ดีไซน์ของเขามันดูจะต่อยอดมาจากตัว 370Z นะครับ แต่ว่าตัวโคมไฟหน้าของเขาอ่ะจะปรับจากทรงที่โฉบเฉี่ยวอย่างบูมเมอแรง ให้มันดูเป็นทรงแบบตาหวานดูตาย้อยขึ้น ตัวกระจังหน้าก็เป็นตะแกรงแบบเส้นตรง ส่วนไฟท้ายนะครับ ก็ดีไซน์ต่อยอดมาจากตัว 300ZX เป็นไฟแบบ LED 2 เส้นในแนวนอน และก็มากับปลายท่อไอเสียแบบออกคู่ ส่วนภายในห้องโดยสารก็ยังคงสไตล์แบบรถสปอร์ตตระกูล Fairlady แต่ว่าได้มีการปรับครับให้มันทันยุคทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นตัวมาตรวัดเป็นแบบดิจิตอลจอสี TFT ขนาดใหญ่โตครับ 12.3 นิ้ว ซึ่งแสดงผลได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้เลยก็มากับตัวถ้วยมาตรวัดนะครับที่อยู่ทางด้านบนปุ่มปรับแอร์มีทั้งหมด 3 มาตรวัดด้วยกันได้แก่ตัววัด boost วัด turbo speed แล้วก็แรงดันไฟ ส่วนจอตรงกลางแบบมัลติมีเดียก็จะเป็นขนาด 8 นิ้วสำหรับตัวพวงมาลัยก็จะเป็นทรง 3 ก้านนะครับ ซึ่งดีไซน์ของเขาก็จะดูคล้ายๆกับรถนิสสันรุ่นใหม่ๆในปัจจุบัน แต่ว่าท้ายพวงมาลัยเนี่ยมันไม่ได้เป็นทรงท้ายตัดนะครับ จะเป็นทรงวงกลมทั้งวงเลย ด้านขุมพลังเครื่องยนต์ครับ เป็นบล็อก VR 30 DDTT หรือบล็อก V6 Twin Turbo ซึ่งจะมีกำลังสูงสุด 405 แรงม้าแบบ PS แรงบิด 475 นิวตันเมตรนะครับ โดยมีการส่งกำลังให้เลือก 2 แบบก็คือแบบเกียร์แมนนวล 6 สปีด แล้วก็ออโต้ 9 สปีด นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่าง Launch Control ให้ด้วย ด้านตัวเลขสมรรถนะทางนิสสันได้เคลมเอาไว้ครับว่า 0 ถึง 62 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันดีขึ้น 15% แต่ว่าไม่ได้มีการบอกตัวเลขที่ชัดเจนนะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ Nissan Z ใหม่ครับจะมีด้วยกัน 2 รุ่นย่อยคือรุ่นสปอร์ตและก็รุ่น Performance นะครับ โดยจะมีรุ่นพิเศษที่ชื่อว่า Pro Spec และผลิตออกมาจำนวนจำกัดคือ 240 คัน จะมีการอัปเกรดครับในส่วนของ Caliper Brake นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็มีโลโก้ Z รวมไปถึงล้อครับก็จะเป็นล้อเรขอบ 19 นิ้วเป็นสีทอง ภายในห้องโดยสารนะครับก็จะตกแต่งด้วยสีเหลือง ซึ่งจะมีดีไซน์การตกแต่งให้ดูคล้ายกับตัว prototype สำหรับรุ่น Proto Spec นี้นะครับจะผลิตออกมาเฉพาะรุ่นเกียร์แมนนวลเกียร์ธรรมดาเท่านั้น และจะมาพร้อมกับหัวเกียร์แบบพิเศษอีกด้วย อย่างไรก็ดีครับณตอนนี้ยังไม่มีการประกาศราคาค่าตัวของเจ้า Fairlady Z ตัวใหม่นี้ออกมานะครับว่ามีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งไว้ถ้ายังไงมีข้อมูลมาอัปเดตเพิ่มเติมทางผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอีกทีนึงครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ที่ช่อง Pon TripleP ของผมนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ รวมไปถึงรีวิวรถใหม่ๆ เช่นเดียวกันครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ